ค่ะ
สำหรับนายชาญวิทย์เกษตรศิริค่ะ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และนักวิชาการที่สนับสนุนขบวนการประชาชนหรือว่าม็อบสามนิ้วนั่นเอง ซึ่งก็ได้โพสต์ภาพและข้อความแจ้งว่า ผมถูกคุกคาม สะกดรอยตามเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม โดยมีชาย สี่ คนนะคะ เป็นผู้ชายแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่สายลับ ลักษณะผมสั้น ใส่เสื้อยืดคอกลม ขับรถกระบะ โดยที่ป้ายนะคะ เบลอเป็นสีขาวไม่เห็นเลขทะเบียนเข้ามาในคอนโด มีคนสองคนลงจากรถและถามหาตน แล้วขึ้นลิฟต์ไปที่หน้าห้อง จากนั้นก็เคาะประตู เมื่อไม่รู้ว่าไม่อยู่ก็เลย
อืม
จึงแบบว่าถ่ายรูปหน้าห้องแล้วก็กลับออกมาค่ะ
ค่ะ
โดยตนก็มารู้ทีหลังว่า อ๋อ มีการลักษณะตามล่าคนหลายคนที่แบบเข้าไปพัวพันกับม็อบเด็กอะไรแบบเนี้ย
อื
อืม ซึ่งล่าสุดค่ะ
ม
นายชาญวิทย์นะคะ ก็ได้ปรึกษากับทนายความบางท่าน และได้รับการชี้แจงแนะนำว่าการกระทำนี้นะคะ เป็นรูปแบบของการคุกคามค่ะ หรือว่า harassment stalking นะคะ ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานพยายามกระทำความผิดต่อเสรีภาพ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า แล้วก็ แปดสิบ ได้ด้วยค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมากเลยนะ คือมีเหมือนแบบเป็นการสะกดรอยตามอะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอะดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรนะคะ ดีแล้วที่ไม่เกิดเรื่องราวที่แบบแหมเราคาดไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดก็เดี๋ยวคุณชาญวิทย์ก็ได้ปรึกษาทนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงกับเรื่องราวนี้